อยู่สองมื้อเขาต้องไปอ่าใช้สิทธิ์ ในการ เลือกตั้งครับผม เขาจะมาส่งอ่าพระธิดาเฮ้เฮ้ เฮ้ ส่งพระธิดากลับเมืองส่งพระธิดากลับเมืองมึงดูไหมครับ พระธิดายังไม่นานเลย
กลับเรียกกลับบ้านก่อนนะ
<laughs> ไปไป เรียกเขาแซงได้ฮอนนครพนมเร็วๆ ไป ในวันที่เราต้องแยกจากกันครับ อันนั้นก็กลับบ้านไปเลือกตั้ง ส่วนน้ำเพชรกสิกะ กสิกลับบ้านร้อยเอ็ดครับผม แต่ว่าตอนนี้แบบ เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ของน้องบ่ทันได้มาฮอด อันนี้ก็สิกลับร้อยเอ็ดแต่นอนท่าก่อน นอนท่า ท่านพ่อท่านแม่มารับ <laughs>
เบื่อพี่แคนเรากลับบ้านดีกว่า
เออ มีผู้กลับบ้านนี้จากข่อยเลยอยู่สองมื้อเดี๋ยวเดี๋ยวคราวเดียวถ้าบ่เริ่มคันพวกมันไปนี่คราวเดียว คราวเดียวมันก็กลับมาวันที่สิบห้านี่ อะไรจะแป๊บขนาดนี้